วันนี้มาด้วยใจถ้าเต็มร้อยเท่าไหร่คะ
อ๋อเต็มร้อยครับ
เต็มร้อยคือเต็มร้อย
เต็ม 100%
เต็มร้อยก็ร้อยอะครับ
เต็มร้อยก็ร้อย เต็มพันเหรอคะ
เต็มพันก็พัน
เต็มพันก็พันนะคะแบบเต็มที่จริงๆนะคะนี่
จัดไป
ปีนี้วางแผนยังไงบ้างเอ่ยในการขับแล้วก็ที่จะทำคะแนนให้ได้ดีที่สุดค่ะ
ก็ปีนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมาแข่งทางฝุ่นนะครับ
ทำเวลา ค่ะ
ผมก็มาเก็บประสบการณ์
ค่ะ
แล้วก็มาเพื่อความสุขด้วยครับ ก็
อืม
ตื่นเต้นมากที่จะได้ลงแข่ง TWC ครั้งแรกเลยครับ
นี่นะคะสำหรับคุณแซนดี้ ครั้งแรกที่มาลองทางฝุ่นกับ cross country ของเรานะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แบบว่ามือใหม่อะไรอย่างไรนะคะ เป็นนักแข่งทางเรียบของเรามาก่อนนะคะ
แล้วที่ผ่านมาผลงานทำได้ดีทีเดียวเลย
ค่ะ
สำหรับทริปแรกเส้นทางไม่มีปัญหา
ใช่ ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่มีปัญหาครับ
อันนี้คือคิดข้ามไปที่
เดี๋ยวรอ
SS2 เรียบร้อยแล้ว
ข้ามถึงพรุ่งนี้แล้วครับ
ข้ามถึงพรุ่งนี้แล้ว <laughs> เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวต้องมาดูการผสานต้องทั้งประสานใจประสานการสื่อสารเนาะว่าวันนี้จะทำคะแนนออกมายังไงบ้างนะคะ ทีมเนี่ยก็จะมีทั้งหมายเลข9แล้วก็หมายเลข18นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำคะแนนมาเป็นยังไงบ้างฝากเชียร์ด้วยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะคุณผู้
พี่เล็กภาพ
ครับขอบคุณครับ
ชมปรบ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ